กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเล่นเมืองกลางคืน ตอนนี้คุณอยู่กับบ้านมืดเลเวลสิบของแก้ว แก้วจะพาทุกท่านมารับชมการตีโดยการใช้แม่มดราตรีมาชมกันว่ามันจะโหดขนาดไหน แก้วอยู่ถ้วย ห้าพัน ถ้วยนะครับ ก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาโจมตีกันนะครับ มาถึงก็ต้องดูเลยนะครับว่าเราจะโจมตีพวกอาวุธหลักยังไงนะครับ ก็จะมีปืนใหญ่ยักษ์ เตาปิ้งย่าง แล้วก็เครื่องยิงลาวานะครับ ซึ่งแก้วมองว่าด้านซ้ายนะครับค่อนข้างคุ้มค่าเลย เราจะเข้าไปนะครับ แต่ว่าด้านขวาก็น่าสนใจนะครับ ถ้าเราไม่เข้าก็อาจจะพลาดได้นะครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับ โดยแก้วใช้ทางฝั่งของคอปเตอร์เนี่ยลงไปด้านซ้ายนะครับก่อนเลย แล้วก็แก้วใช้มังกรน้อยนะครับลงไปด้านล่าง ไม่แน่ใจว่าต้องใช้สองตัวหรือเปล่านะครับ ถึงจะโจมตีทางฝั่งของเครื่องยิงลาวาได้นั่นเอง ด้านบนครับคอปเตอร์เข้าไป แก้วใช้มังกรน้อยลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ถ้าไม่ตายเลขหกเลยนะครับ เลขห้าใช้ได้ใช้ไปเลย อ่ามังกรน้อยเข้าไปนะครับ ก็จะได้เครื่องยิงลาวานั่นเอง แล้วคอปเตอร์อยู่ด้านซ้ายนะครับ สามารถเข้าไปได้ และจะมาที่โอเค เดี๋ยวแก้วอาจจะต้องปล่อยยักษ์ลงไปนะครับ ด้านซ้าย แบบนี้เลย และแก้วใช้แม่มดราตรีลงไปด้านบนนะครับ แก้วใช้ท่าไม่ตาย โอเค ก็จะเสกเข้าไปนะครับ แล้วก็จะพุ่งเข้าไป หวังว่าจะไม่มีกับดักนะ เราเข้าไปตรงกลางนะครับ ค้างคาวไปแล้วนะครับ ก็จะไปเช็คกับดักด้วยนะครับ แล้วก็โจมตีสิ่งก่อสร้างด้วยนั่นเอง โอเค เราก็น่าจะผ่านด่านแรกได้ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ายักษ์นะครับตายลงไปนะครับ เพราะว่า เอ่อเลือดหมดนั่นเอง ก็จะไปนะครับ เลือดอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็เลยรอดไปได้นะครับ สามารถที่จะไปยังด่านที่สองได้นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเราเหลือฐานเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปด่านที่สองกัน ไปดูกันว่าด่านที่สองจะเป็นยังไง ด่านที่สองครับ สิ่งที่เราต้องระวังครับ มีอยู่สองจุดนะครับ ก็คือ อ่า ปืนโคกไหลกระบอกครับที่อยู่ตรงกลาง แล้วก็ระเบิดอากาศที่อยู่ด้านบนนะครับ เราจะต้องโจมตีให้ได้ ถ้าได้สองป้อมนี้นะครับ ก็จะไม่ยากแล้วนั่นเอง ซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะใช้หุ่นยนต์นะครับลงไป แล้วก็ค้างคาวนะครับ เรามีแม่มดสามตัว แม่มดเสกค้างคาวไม่ได้นะครับ แล้วก็เราโจมตี เอาเป็นว่าแก้วเอาเปก้าไปหนึ่งครับ แล้วก็เอาแม่มดราตรีไปหนึ่งครับ โดยเราจะเข้าไปนะครับ แก้วเข้าด้านขวา ปล่อยเปก้า ยักษ์ แล้วก็หุ่นยนต์ลงไป แล้วเราก็ใช้แม่มดนะครับลงไปหมดเลย โอเค แม่มดจะเข้าไปนะครับ ดูเหมือนว่าค้างคาวจะออกมานะครับ แต่อาวุธที่โจมตีทางอากาศก็มีเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทสลานะครับ ระเบิดอากาศนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ แก้วใช้ ถ้าไม่ตายของเปก้าไม่ทันนะครับ เปก้าก็จะตายไปแล้วนั่นเอง แต่หุ่นยนต์นะครับ จะใช้ถ้าไม่ตายสามขีดได้นะครับ สามารถโจมตีบ้านได้ แก้วจะรออีกนิดนึง โอเค เราใช้ถ้าไม่ตายได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้ถ้าไม่ตายหุ่นยนต์ตอนนี้นะครับเราก็เจอกับแซปปี้นะครับที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปนะครับเราใช้ถ้าไม่ตายของค้างคาวเลยนะครับก็จะเสกค้างคาวออกไปและโจมตีได้นะครับแต่แก้วไม่มั่นใจเลยนะครับว่าเราจะได้สามดาวหรือไม่นะครับเพราะค้างคาว มันจะเข้าไปนะครับด้านบนมีระเบิดอากาศนะครับแล้วก็แก้วว่าเราได้สามดาว มาดูกันว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแก้วซูมออกนะครับจะได้เห็นเหลือด้านล่างครับเป็นเทสลานะครับแล้วด้านขวานะครับทางฝั่งของแม่มดถูกป้อมธนูโจมตีนะครับทำให้ตายลงไปหนึ่งตัวอาจจะไม่สู้ดีนะครับแต่เรามีค้างคาวนะครับแล้วก็อาวุธด้านล่างนะครับมันเป็นเป้าหมายเดียวนะครับมันจะโจมตีได้ทีละหนึ่งเป้าหมายแต่ค้างคาวนะครับมาเยอะก็จะรุมโจมตีได้ดีนั่นเองทำให้ตาแรกแก้วสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเป็นอะไรที่อ่ะสุดยอดเลยนะครับกับการเล่นค้างคาวเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับวันนี้ ก็ได้มาสองดาวเอ้ยสามดาวสามดาวเงินครับแล้วก็ได้หกดาวเต็มนั่นเองแก้วตีไปนะครับแก้วป้องกันนะครับแก้วเสียไปสองดาว เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ กับตาที่สองกันนะครับวันนี้ก็จะพาผู้ชมนะครับไปชมยาวๆเลยนะครับกับการเล่นแม่มดราตรีนะครับเผื่อผู้ชมท่านใดที่จะหาสูตรเอาไปใช้ในเมืองกลางคืนกันนะครับก็สามารถที่จะมาดูคลิปที่แก้วเล่นได้นะครับแล้วก็เอาไปใช้เอาไปเล่นกันแก้วไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมกดหานานนะครับเดี๋ยวแก้วยกเลิก แล้วก็กดหาใหม่นะครับแบบนี้เลย โอเคเจอแล้วนะครับได้ผลเนาะเราเจอบ้านนี้นะครับก็ที่เราต้องระวังนะครับถ้าเป็นแม่มดเนี่ยจะต้องระวังเครื่องยิงลาวานะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยส่วนนี้อาจจะต้องระวังนิดนึงระเบิดอากาศด้วยนะครับฉะนั้น เราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่า เราใช้แบบนี้แหละแล้วก็เข้าด้านขวานะครับแต่เราต้องใช้คอปเตอร์นะครับลงไปด้านขวาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ มังกรน้อยนะครับเดี๋ยวเรารอก่อนละกันรอให้คอปเตอร์โจมตีไปได้นิดนึงก่อนเราจะใช้มังกรน้อยเนี่ยเป็นตัวแทง แก้วจะไปมังกรน้อยนะครับลงไปด้านขวา ด้านบนครับแบบนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับเราใช้เลขห้าลงไปได้นะครับแล้วก็ ทางฝั่งของด้านซ้ายนะครับก็จะมี เลขหกนะครับลงไปโอเค ไปได้สวยนะครับคอปเตอร์จะเข้าไปแต่ระเบิดอากาศมาแล้วนะครับเราพุ่งไปได้ไหมถ้าเราพุ่งไปนะครับเราอาจจะถูก ป้อมประทัดโจมตีได้นั่นเองฉะนั้นเราอย่าพุ่งเลยดีกว่าเนาะ เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายแต่เรายังไม่ได้ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นแก้วพุ่งไปเลย แบบนี้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีใครยิงถึงได้และแก้วคิดว่าเราควรจะเข้าได้แล้วนะครับโดยแกเข้านะครับแก้วเข้าด้านซ้าย แล้วก็ใช้แม่มดลงไปนะครับแก้วใช้เสกค้างคาวลงไปเลย ก็จะเสกค้างคาวลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็เฮ้ยป้อมเครื่องยิงลาวานครับมันยิงมาแล้วนะครับมันจะยิงไปที่แม่มดไหมเอ้ยยักษ์เด้งดึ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 งเลยนะครับโอเคเราโจมตีเครื่องยิงลาวาได้นะครับแล้วแม่มดก็อย่าไปเหยียบสิเดินอ้อมไม่ได้เหรอ โอเคแก้วใช้ทำให้ตายยักษ์ก่อนเลยพอเจอกับคัชเชอร์นะครับก็จะเข้าไป แล้วก็เราเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ท่าไม้ตายของคอปเตอร์ได้นะครับแก้วจะใช้ท่าไม้ตายคอปเตอร์เลย แล้วก็โจมตีนะครับเราผ่านสามดาวทองแดงด่านแรกไปได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านที่สองกันต่อนะครับว่าแก้วจะเก็บ สามดาวเต็มได้ไหมด้านบนนะครับแก้วมองว่าเราใช้คอปเตอร์มาได้นะครับฉะนั้นเราอาจจะต้องมียักษ์สักหนึ่งตัวนะครับเป็นตัวแท้งและมังกรมังกร <laughs> ไอ้เขินเลย มังกรน้อยนะครับมังกรน้อย มังกร มังกรน้อยนะมังกรน้อย โอเคเราเราปล่อยคอปเตอร์ไปด้านบนครับเราใช้มังกรน้อยลงไปช่วยเพราะว่ามีเทสลาดักอยู่เนาะเขาน่าจะดัก รถเข็นปืนใหญ่นั่นเอง แล้วก็เราเข้าไปนะครับคอปเตอร์จะลงไปด้านล่างมังกรน้อยจะเข้าไปนะครับเราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะครับแต่แก้มองว่าเราเก็บท่าไม้ตายอีกนิดนึง ได้ไหมได้ใช้เลยโอ้ไม่คุ้มนะ แล้วก็เราจะได้ด้านในไหม ได้นะครับฉะนั้นเรามาด้านซ้ายนะครับแล้วก็ใช้แม่มดลงไปนะครับแบบนี้เลย ยักษ์จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีปืนครกนะก็จะยิงมาด้านซ้ายคอปเตอร์อยู่ด้านบนนะครับโจมตีด้านเข้าไปแม่มดของเรานะครับไม่มีท่าไม้ตายแล้วนะครับก็ไม่มันเลยนะถ้าไม่ตายหมดแล้วก็ไม่มันเลยเราใช้ท่าไม้ตายของยักษ์ละกันเพื่อที่จะเป็น อมตะชั่วคราวนั่นเอง แล้วก็เราโจมตีปืนใหญ่คู่ได้นะครับเราไปด้านขวา คอปเตอร์สามารถที่จะพุ่งไปได้นะครับแต่แก้วอยากจะพุ่งเข้าไปที่บ้านนะ เพราะว่าบ้านครับมันจะ มี Zappy ออกมานั่นเอง เดี๋ยวเราจะพุ่งเข้าไปนะครับได้ไหมแต่ว่ามันจะพุ่งแล้วนะครับก็จะพุ่งเข้าไปโอ้ไม่ทันนะครับนิดเดียวเองแค่วิเดียวเองครับก็ไม่ทันอยากเข้าไปนะครับแม่มดแก้วว่าได้สามดาวนะสามดาวเงินนะครับน่าจะทำได้ แล้วก็ด้านในนะครับคอปเตอร์ไหวไหมคอปเตอร์ใช้ท่าไม้ตายได้นะครับไปต่อได้คอปเตอร์นี่เลี้ยงนานนะก็เติมน้ำมันมาเยอะนะครับน้ำมันหมดแล้วก็ร่วงลงไปและดูเหมือนว่าแม่มดจะไปด้านขวานะครับมีเทสลาอยู่เราจะเข้าไปนะครับเจอประทัดนะครับแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายเดียวนะครับทางฝั่งของแม่มดราตรีนะครับก็จะเป็นหลายเป้าหมายนั่นเอง เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ด้านขวาเราโจมตีกับ เทสลาได้นะครับก็จะได้มาสามดาวเงิน เรียบร้อยนะครับก็ถือว่าดีเลยไปดูกันนะครับว่าเขามาโจมตีแก้วนะครับได้เท่าไหร่ แกกดเข้าไปนะครับเขาตีไปได้สามดาวทองแดงครับถือว่าเราโจมตีได้ดีกว่านั่นเองเราไปชมกันต่อนะครับกับตาที่สามกับการใช้แม่มดสุดโหดนะครับเราเจอบ้านทรงนี้นะครับก็ เอ็กโบเป็นภาคอากาศนะครับอาจจะไม่ส่งผลดีต่ออ่าไม่ส่งผลดีต่อ คอปเตอร์นะครับคอปเตอร์อาจจะต้องระวังนิดนึงแกมองว่าเราเข้าด้านซ้ายนะครับน่าจะดีนะแต่ว่าจะเข้าไปยังไงเนี่ยสิเพราะว่าด้านซ้ายนะครับมันมีทั้งเตาปิ้งย่างแล้วก็ ระเบิดอากาศนะครับซึ่งเราจะเข้าไป แกใช้คอปเตอร์ไปด้านซ้าย แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยอ่ามังกรน้อยลงไปด้านล่างนะครับแบบนี้เราใช้มังกรน้อยไปด้านบนอู้คอปเตอร์โดนยิงมานะครับไม่สู้ดีเลยเราใช้เลขหกเลขห้าลงไปนะครับแบบนี้แล้วก็เข้าไปนะครับแต่ด้านบนมีระเบิดอากาศนะครับที่จะยิงมาคอปเตอร์ไปด้านขวานะครับแล้วก็ อาจจะ อืม เราวัดใจเลยนะครับเราเข้าเลยก็ใช้ท่าไม้ตายของค้างคาวเลยนะครับ แล้วก็คอปเตอร์จะโจมตีเข้าไปนะครับโอเคเราได้ระเบิดอากาศครับแล้วก็จะพุ่งเข้าไป แบบนี้เลยนะครับเราใช้ท่าไม้ตายยักษ์เลย แล้วก็ยักษ์จะไปด้านขวานะครับดูเหมือนว่าคอปเตอร์จะยังคงอยู่นะครับยังคงอยู่ แล้วก็ค้างคาวนะครับเข้าไปที่อาวุธด้านบนครับยักษ์ลงมา ไหวไหมตอนนี้เหลือพื้นดินสองป้อมนะครับเป็นปืนใหญ่กับปืนใหญ่คู่นะครับซึ่งคอปเตอร์สามารถที่จะโจมตีได้นะครับแต่แม่มดของเราอาจจะตายลงไปได้นะครับเพราะว่าปืนใหญ่คู่เนี่ยค่อนข้างแสบเลยคอปเตอร์นะครับเราพุ่งเข้าไป เพื่อที่จะโจมตีได้ไหวนะครับก่อนที่ค้างคาวจะแม่มดจะตายลงไปนั่นเอง เราก็ได้นั่นเองครับโอเคตอนนี้เหลือทหารไม่เยอะนะครับเหลือนิดเดียว ก็จะพากันไปต่อนะครับโดยแก้วจะพาไปด่านที่สองเลย โอเค ก็จะพาไปด่านที่สองครับฐานเรือน้อยทำให้เราต้องวางแผนให้รัดกุมมากขึ้นครับ อาวุธที่น่ากลัวครับก็จะเป็น ปืนคกหลายกระบอกครับแล้วก็เครื่องยิงลาวาแล้วก็ด้านบนครับเป็น ด้านบนเป็น ปืนใหญ่ยักษ์นั่นเองแม่ลืมชื่อนะครับเรามีคอปเตอร์นะเราเข้าลงไปด้านล่างได้นะครับเราใช้ยักษ์เราใช้มังกรน้อยแบบเดิมเลย โอเคเราใช้คอปเตอร์ลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็มังกรน้อยนะครับเราปล่อยลงไป ด้านขวาละกัน เดี๋ยวแกจะปล่อยเข้าไปนะครับไม่แน่ใจว่า แกว่าต้องปล่อยปล่อยด้านซ้ายดีกว่านะอ่ะแบบนี้เลย โอเคคอปเตอร์โดนยิงมานะครับแล้วก็มังกรน้อยเข้าไปนะครับเราใช้ท่าไม้ตายเลยเพื่อที่จะลดพลังชีวิตของป้อมประทัดนั่นเอง แล้วก็มังกรน้อยจะเข้าไปนะครับสามารถโจมตีประทัดได้ไหมโอ้ มันหลบไปด้านซ้ายนะครับมันไม่เข้าไปด้าน ด้านขวานะครับทำให้ คอปเตอร์นะครับก็จะต้องพุ่งเข้าไป และอาวุธจะยิงมานะครับหนึ่งอาวุธนะครับคือด้านขวา แกว่าเราเอาสองดาวดีกว่าเนาะ สามดาวเราอาจจะหวังไม่ได้นะครับเราอาจจะหวังสูงเกินไปนะครับทำให้ เราจะพลาดได้นะครับฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านซ้าย แล้วแก้วปล่อยค้างคาวแม่มดลงไปนะครับปล่อยเสกค้างคาวเข้าไป ก็จะแบบนี้เลยนะครับแต่แก้วไม่แน่ใจนะครับว่าแก้วจะได้สามดาวสามดาวเงินหรือไม่นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคเราได้เทสลาแล้วนะครับแล้วก็โจมตีกำแพงครับแต่ว่าแม่มดจะเดินอ้อมไปด้านบนครับแล้วก็แม่มดจะถูกปืนใหญ่ยักษ์โจมตีนั่นเองยักษ์เข้าไปก่อนครับเฮ้ยมันยิงมาที่แม่มดราตรีของเราได้นะครับเราใช้ ทำให้ตายของยักษ์เลย แม่มดจะตายลงไปเนี่ยสิแต่น้อยนะครับเราได้ห้าดาวก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ไม่ไม่เก๊เลยนะครับแล้วก็ยักษ์จะขึ้นไปนะครับด้านบนดูเหมือนว่ายักษ์จะตายลงไปนะครับแล้วก็แม่มดจะเข้าไปทางด้านบนนะครับแต่ว่าแม่มดไปด้านขวา แล้วก็ไปด้านซ้ายนะครับเราจบไปที่สองดาวเงินนะครับห้าดาวรวมนะครับก็ได้ไปสามสิบสามถ้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านของเรากันได้ไหม แกให้ชมกันนะครับก็บ้านของเรานะครับกันได้นะครับเขามาตีได้สองดาว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับและนี่ก็เป็นการใช้แม่มดราตรีที่แก้วนำฝากกันนะครับคุณผู้ชมใช้สูตรอะไรอยู่สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้นะครับถ้าสูตรไหนน่าสนใจนะครับแก้วเอาไปเล่นแล้วใช้ดีเดี๋ยวแก้วจะขโมยเอาไปทำคลิปให้ชมกันวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมและสนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริงแล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ